สองแล้วที่สามเดี๋ยว
อ่ะพร้อมยังครับ
อ่ะเดี๋ยวครับประกาศรายชื่อนักกีฬาดังนี้นะครับ
ฮะ
อันชิงอันดับที่ห้านะครับ
ครับ
อันดับที่ห้ามีนักกีฬาด้วยกันสี่คน
ครับ
นะฮะลู่ที่หนึ่งได้แก่น้องภูมิใจ
อ่า
ลู่ที่สองได้แก่น้องเจได
อ่า
ลู่ที่สามน้องฟิลลู่ที่สี่น้องเลนครับ
อ่า
นักกีฬาพร้อม
Okay, riders, random start.
พร้อมปล่อยตัวแล้ว
Riders ready, watch the gate.
ไปแล้วครับผมสี่นักกีฬาชิงอันดับที่ห้า
ไปแล้วฮะ
ตอนนี้เลนเลนที่ลงไปอันดับหนึ่งรอบนี้คงไม่น่า
เรามีถ้วยอีกแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น
โอ้โหเลนมาเว้ยเลน
พลาดครับตามด้วยฟิวครับ
แก้ตัว
มาเว้ย
เลนแก้ตัว
เจไดและภูมิใจตามมาติดๆครับ
เลน เลนมาแล้ว
ตอนนี้เลนมาเข้าโค้งที่สามแล้วครับโค้งที่สามตามด้วยฟิวครับเลนตามมาฟิวตามมานะครับ
เลนแก้ตัวรอบนี้ เมื่อกี้นี้ทะลุ น้องเลนมาครับรอบนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
ที่เหลือเป็นเจไดและภูมิใจครับ
ขึ้นแน่นอน
ตามมาแล้วนะครับ ดูในโค้งสุดท้ายใครจะเป็นคนที่เข้าเส้นชัยนะครับ
เจไดเจได
โค้ง เนินสุดท้ายเลนเข้าที่หนึ่ง
อันดับที่อ้าวอันดับหนึ่งถึงสี่เช่นกันเลยครับผมน้องกายน้องก้าว
ฟิวที่สอง
คิวลีโอครับชิงหนึ่งถึงสี่ครับ